ครับ Aun นวะโลหะมาแล้วนะครับ วันนี้ก็มานำวัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับ ก็
โอเค
<coughs> ได้เป็นพิธี ยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่ล่าสุดก็คือเป็น ที่ระลึกนะครับ ที่ระลึก เก้ารอบ อ่า ห้ารอบ
แล้วไอ้คนที่ว่าเขาตายอะเขา
หกสิบปี นะวันละสังขารคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับ ออกที่วัดอาวุธ
ตั้มตั้มอะไร
วุฒิการามนะครับ อำเภอบางพลัด กทม เมื่อวันที่ เจ็ด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นพิธีปลุกเสกที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็ ในรอบ
เก่งวิชาอะไร
หลายหลายปี จะได้มาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส้มถนัดวิชาอะไรเรียนอ่ะ
ก็เป็นวัตถุมงคลตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญ
คณิตอะ
รุ่นแรกๆของท่านเนี่ย ก็คือ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็จะอยู่นะตอนนี้ก็หลักหมื่นขึ้นแล้ว ก็คือ เอื้อมไม่ถึงแล้ว แล้วก็ มาล่าสุดนี้ก็นี่ครับ ได้ออกเหรียญที่ระลึกห้ารอบหกสิบปีวันละสังขารคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม ก็เดี๋ยวมาดูครับว่ามีเหรียญอะไรบ้าง พิธีปลุกเสกนะครับ ก็โอ้โหพระเกจิดังๆเลยนะตอนนี้นะครับ อาทิเช่นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ อ่า
เดี๋ยวห้ามดื้อนะ
นะตอนนี้ท่านก็โด่งดัง ร้อนแรงมาก วัตถุมงคลของท่านก็มีราคา แล้วยิ่งไปปลุกเสกวัตถุมงคลที่ไหน ทุกคนก็ต่างก็ เสาะแสวงหากัน ไม่ว่าจะ นิมนต์หลวงปู่ศิลาไปปลุกเสกอะไร
เออแม่ว่าจะดู
วัตถุมงคลนั้นก็มีราคา
แม่ว่าจะดูนั้นให้อ่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาที่ไม่ได้ไป
ให้เอกขายเรียน
ที่อยู่ใกล้ก็ถือว่าท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ให้
ตามคุณครูไงของคุณไง
เมื่อวันที่สามนะครับ วันที่สามกันยา ก็คือทางวัด
จะได้มีตังค์กินนม
วัดอาวุธก็คือได้ นำ วัตถุมงคลทั้งหมดเนี่ยไปให้หลวงปู่ศิลาปลุกเสกที่ ที่นู่นเลยกาฬสินธุ์เลย อ่า ปลุกเสกเดียวเลยครับ ทำพิธีปลุกเสกเดียวเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาแล้วก็มาที่วัดอาวุธวันที่เจ็ดกันยา ก็คือได้ทำการ เบิกฤกษ์ทำพิธี ปลุกเสก
อะไรอ่ะคืออะไร
เหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็มีพระมหาสุรศักดิ์นะครับ แล้วก็ พระอาจารย์ต้อมนะครับ
อ๋อ
ที่โด่งดังนะตอนนี้ แล้วก็พระอาจารย์ดิเลก แล้วก็มีเกจิดังๆอีกหลายท่านเลยที่มาร่วมปลุกเสก
เวทเหรอ
ในพิธีนี้เรียกว่าเข้มขลังและยิ่งใหญ่ ช่วงวันที่ ก่อนจะเริ่มพิธีนะครับ ก็แดดเปรี้ยงเลย พอหลังจากนั้นก็คือเริ่มทำพิธีก็คือ ตรงวัดอาวุธเนี่ยก็คือ
เพื่อน
มืดเลย ลมเย็นมากแล้วก็ มีฝนตกโปรยๆนะครับ โปรยๆเหมือนแบบน้ำมนต์ลงมาเลย หลังจากนั้นก็ พอเสร็จทำพิธี ปลุกเสกเสร็จก็ได้มีเหรียญแจกนะครับ เหรียญแจกทานของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมเนื้อทองทิพย์ ก็สร้างทั้งหมด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ เหรียญแจกใครที่มาร่วมในงานนะครับ ก็ได้เหรียญแจกกันทุกคน แล้วก็ วัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวผมขอนำเสนอ เหรียญก่อน อันนี้ ผมเคยลงไว้แล้วนะครับ ตอนที่จอง อันนี้เหรียญจองทั้งหมดก็จะมี เนื้อทองคำนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตามจอง เนื้อทองคำ แล้วก็ถัดมาก็เป็น เนื้อนาค เนื้อนาค
เออแล้วแม่
แล้วก็มาเนื้อเงิน บริสุทธิ์
ได้ได้ไม่ได้
เนื้อเงินลงยาแดง เนื้อเงินลงยาเขียว แล้วก็ชุดอุปถัมภ์นะครับ ชุดกรรมการอุปถัมภ์
แล้วก็ต้องรู้จักเก็บรู้จัก
แล้วก็จะมีน้ำเต้าของคุณแม่บุญเรือนนี้ก็ไม่ได้จองไว้นะครับ
เขาโกงไปก็อดเดี๋ยว
ในราคาจองเนื้อเงิน ธรรมดานะครับ ไม่ลงยาเนื้อเงินบริสุทธิ์ก็อยู่ สองพัน เนื้อเงินลงยาทั้งเขียวและแดงก็คืออยู่ที่ สองพันห้าร้อย ในในวันที่จอง ส่วนเหรียญนี้ครับก็ถัดมาจากเนื้อเงินก็เป็นเนื้อกระไหลทอง เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ นี่ อยู่ในซีนเดิมๆเลย เปิดจองตั้งแต่ต้นเดือนปี หกหก ก็ใช้เวลาหนึ่งปีในหลังจากที่ทำการพิธีปลุกเสก เหรียญเสร็จแล้วก็อีกสองวันก็ออกจำหน่ายวันที่เก้านะครับ ออก แจกคนที่จองก็คือไปรับจองได้ในวันที่เก้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอเคแล้วมั้ง
นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทอง แล้วก็มีโค้ดนะครับ code number ตอก อยู่ด้านหลังเหรียญ รันตั้งแต่ เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งถึง สี่พันสี่ร้อย เพราะจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด สี่พันสี่ร้อย เหรียญนะครับ เนื้อกระไหลทอง เนื้อกระไหลเงิน เนื้อทองแดงผิวไฟ เนื้อทองแดงรมดำ จะสร้างทั้งหมดอย่างละ สี่พันสี่ร้อย เหรียญนะครับ ไม่มากนะครับ ไม่ถึง ห้าพัน ปกติแล้วแต่ละรุ่นที่ออกมาณปัจจุบันนี้ก็คือหลักหมื่นทั้งนั้นเลย
ตลาดไงมันเป็นของ
แล้วลูกศิษย์ลูกหาของคุณแม่บุญเรือนเนี่ยก็เยอะมากเยอะโอ้เป็นแสนแสนคน แต่ละวัดแต่ละที่ที่มีคุณแม่บุญเรือนทุกคนก็มากราบไหว้ไม่เว้นแม้แต่วันธรรมดาเลยนะครับ
แกน่ะก็ไม่น่า
ยิ่งวันหยุดนี่เพียบเลยคนก็มากราบไหว้ที่วัดอาวุธแล้วก็วัดสัมพันธวงศ์แล้วก็หลายๆที่ที่มี รูปคุณแม่บุญเรือนรูปของคุณแม่บุญเรือน
แม่ลองดูให้
แต่ละวัดที่มี ก็ นี่ก็เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับจัดสร้าง สี่พันสี่ร้อย เหรียญอันนี้ในราคาจองอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทในราคาจอง หลังจาก ปลุกเสกเสร็จแล้ว นะวันนี้ ราคาที่วัดขยับขึ้นนะครับ ราคาที่วัดขยับขึ้น บวกไปอีกนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตีไว้เจ็ดร้อย ขึ้นมาจากห้าร้อยก็คือเป็นหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเจ็ดร้อย บวกมานะครับ ส่วน เนื้อ ทองแดงรมดำนะครับอ่านี่ ซีนเดิมเลยเนื้อทองแดงรมดำนะครับราคาจองอยู่ที่สามร้อยนะครับเนี่ยทองแดงผิวไฟทองแดงรมดำจองอยู่ที่สามร้อยบาทนะตอนนี้ก็ขยับขึ้นอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้าร้อยก็คือแทนราคาจองนี้
ให้ขายไปสองคนเนี่ยป้าให้ขายไปสองคนเนี่ย
อ่า แล้วก็นอกกลุ่มนะครับในกลุ่มก็ เปิดบูชาก็เจ็ดร้อยอัพแล้วครับนะตอนนี้ก็เกือบ เรียกว่ากำลังประมูลกันกำลังโอ้โห เข้ามาเช่าซื้อกันนะครับเอาไปบูชาก็บวกเพิ่มไปอีกสองเท่าตัวเลย บางคนก็เปิดในราคาที่สูงมากนะครับแต่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาคือพอใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายก็นำไปบูชา ในราคาที่สูงกว่าเพราะว่าบางทีท่านก็ไม่สะดวกไปที่วัดในราคาอย่างนี้ราคาเจ็ดร้อยก็ไม่สะดวกเขาอาจจะบวกเพิ่มแปดร้อยหรือ หนึ่งพัน ก็
ถ้า
ก็เอาครับ
เดี๋ยวถ้าแม่ดูนะ
ก็ตกลงราคากันนิดหน่อย
อาจจะมีคนซื้อเยอะก็ได้ใช่ไหม
หรือบางท่านก็ อาจจะแบ่งให้ไม่ไม่ไม่แพงมากก็แล้วแต่ ตอนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ต่างเข้าไปในในกลุ่มนะครับของคุณแม่บุญเรือนนี่โอ้โหเข้าไป สอบถามราคากันเยอะแยะมากมายเลยแล้วจำนวนการจัดสร้างก็น้อยด้วย อ่าอย่างละ สี่พันสี่ร้อย เหรียญเองส่วนเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็จัดสร้างแค่สามร้อยเหรียญตอนนี้ก็จากที่จองอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับเนื้อเงินลงยาทั้ง ลงยาเขียวลงยาแดงตอนนี้ก็ทางวัดก็บวกเพิ่มเป็น สามพันห้าร้อย นะตอนนี้ในราคา อ่าเช่าหาบูชากันในกลุ่มก็ สี่พัน อัพ อาจจะเป็น สามพันเจ็ดร้อย อ่าแต่ส่วนมากเท่าที่เห็นก็ สี่พัน ขึ้นเลย เนื้อเงินลงยา อ่าลงยาเขียวเหนียวซับลงยาแดงของคุณแม่บุญเรือนผมก็ไม่ได้ได้จองเพราะว่างบไม่พอแล้วก็เป็นชุดกรรมการอุปถัมภ์ก็ครบเซตเลยเนื้อเงิน อ่า เนื้อกระไหลทองกระไหลเงินทองแดงผิวไฟเนื้อ อ่า ทองแดงลมดำ แล้วก็ยังมีอีกนะครับที่มี อ่าอันนี้ก่อนนำเสนอก็คือ นี่ครับ เป็นเหรียญนะครับพระพุทโธคังนะครับนี่ เรียกว่าเป็นรุ่นแรกเลยก็ได้นะครับที่ทางวัดอาวุธจัดสร้างขึ้นมา นี่ครับอยู่ในกล่อง อันนี้ไม่ได้ซีลนะครับจากพ่อรับมาก็ไม่ได้ซีลอยู่แล้วจะเป็นอย่างนี้มาเลย อันนี้เป็นเนื้อเงินลมดำนะครับเอ้ยทองแดงลมดำ ก็จะมีราคาเดียวกับเหรียญของคุณแม่เลยถ้าลมดำก็สามร้อยเหมือนกันนะครับสามร้อย สามร้อยเนื้อกระไหลทองก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ราคาบวก บวก ไปเท่าตัวเหมือนกันนะครับราคาบวกขึ้นมานะครับจะมี นี่ยันนะครับ แล้วก็ ด้านหลัง ก็จะมียันคุณแม่แล้วก็จะมีตอกโค้ดนะครับแล้วก็มีหมายเลข number นะครับนี่ ส่องดูว่า เลขเลขอะไร โอ้ ส่องดูนะ หนึ่งสอง โอ้หนึ่งสองหกหนึ่งนะฮะ หนึ่งสองหกหนึ่ง หนึ่งสองหกหนึ่ง ก็จัดสร้างไม่เยอะนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระพุทโธคังก็จัดสร้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ นะ ทั้งกระไหลกระไหลทองกระไหลเงิน ทองแดงลมดำทองแดงผิวไฟแล้วก็เนื้อทองทิพย์นะครับสร้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้น อืมเหรียญพระพุทโธคัง ตอนนี้ก็ทางวัดก็อยู่ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากับเหรียญคุณแม่บุญเรือน แล้วที่ไฮไลท์สุดนะครับตอนนี้ก็จะเป็นนี่รูป ขาวดำนะครับ อัดกระจกนะครับรูปอัดกระจกจำนวนการจัดสร้างนะครับก็คือห้าร้อยบาน รูปคุณแม่นะครับ อยู่ในกล่องสวยงามเลย อตอนจองก็อยู่ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็คือห้าร้อยบาทนี่แหละณตอนนี้นะครับณตอนนี้ทางวัดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เพราะมีจำนวน ห้าร้อย บาทจะมีสีนี้นะครับ ขาวดำแล้วก็สีซีเปียอย่างละห้าร้อยบาทนะครับ ก็ ขาวดำก็จะเป็นที่นิยมสุดนะครับนี่ ก็ จะใส่ นี่ห่อกำมะหยี่แล้วก็มีต่อโค้ดตรงนี้นะครับนี่ต่อโค้ดชัดเจนเลย การปลอมแปลง เป็นรูปอัดกระจกรุ่นแรกเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ รูปหลวงรูปคุณแม่บุญเรือนเนี่ยจะอัดสักกี่ครั้งก็ยังศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมนะครับนี่ เอาไปห้อยแฝนเลี่ยมทองห้อยอย่างสวยงามเลย กล้องไม่ค่อยดีแล้วก็ ด้านหลังนะครับก็ นี่ จะมียัน คุณแม่นะครับนี่ ชัดเจนเลย นี่แล้วก็เดี๋ยวผมเอาให้ดู ตอนนี้นะครับในราคาที่ในกลุ่มนะครับโอ้โห เรียกว่าใครเอามาลงใน เรียกว่าคนสอบถามราคากันเยอะมาก เรียกว่าไม่ต่ำกว่า พันห้าร้อย นะครับไม่ใช่ราคา พันสามร้อย เหมือนที่วัดนะครับ ในกลุ่มนี้จะบวกไปอีกนะครับ บางท่านนี่ถึง สองพัน เลย เป็นอัดกระจกนะครับนี่ ประกบ รูปก็จะอยู่ด้านใน ด้านหน้าด้านหลังเป็นกระจก ยันแต่ละดวงก็จะเป็นนี้ก็ปั๊มขยับขึ้นขยับลงหรือจะ จางๆก็มีนะแต่อันนี้ก็คือชัดเจนแล้วก็เข้มมากเลย นี่นะครับนี่ ดูใกล้ๆ ก็เป็นกระจกประกบหน้าหลังนะครับ ทำแบบสวยงามมาก ก็ตอนนี้ที่วัดเนี่ยครับ ก็ รูปอัดกระจกนี้ก็ เท่าที่ทราบก็ยัง น่าจะหมดแล้วนะ เพราะว่า วันที่ผมไปรับเนี่ยล่าสุดเนี่ย ก็เหลืออยู่สองบาน ก็เห็นมีคนเข้าไปรับพระแล้วก็เช่าเพิ่ม เพราะว่าราคาในกลุ่มมันเกินกว่า พันสามร้อย ที่ วัดบวกเพิ่มนะครับ เรียกว่าขึ้นมาสามเท่าตัวเลย จาก จองห้าร้อยบาทก็ขยับมาเป็น พันห้าร้อย พันแปดร้อย ที่วัด พันสามร้อย ตอนนี้ก็น่าจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะสร้างแค่ห้าร้อยบาทเอง ก็ ก็จะอยู่ในกล่องอย่างนี้นะครับนี่ มาอย่างนี้เลย ใส่ บรรจุ ถ้าท่านใดสอบถามได้นะครับ สนใจหรือแม้จะเป็น นี่ครับ ก็แล้วแต่ ว่าวัตถุมงคลไหนก็ทุกชิ้นก็ ท่านจะจะเลือกเจ้าของ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเปิด นี่ดีกว่า ให้ชมความงามนะครับ แล้วก็แกะเลย อืม อืม แกะเลยครับ นี่ นะครับ นี่หน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงรมดำก็จะเป็นกำมะหยี่สีขาว ถ้าเป็นกระไหลทองก็จะเป็น สีแดง กระไหลเงินก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาแกะดูเลขกันนะครับ ลุ้นเลขเอา เปิดซิงเลย นี่นะครับ นี่ โอ้ สวยงามครับ นี่ ทองแดงรมดำ คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับ นี่ ใบหน้าท่าน นี่ชัดเจนนะครับ โอ้โห เสมือนจริงเลย สวยงามมาก เหรียญรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นี่ราคาขึ้นไปหลักหมื่นแล้วครับ แล้วนี่เหรียญนี้ก็คือทำเหมือนกันเลย แต่ว่าเหรียญนี้จะเป็นห่วงตันนะครับ ของคุณแม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จะเป็น ห่วงแบบมีรู นะ นี่นะครับ อืม แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ เลขนะครับสองสองหกหก เลขคู่เลย สองสองหกหก อืม ก็จะมีตอกนี่ครับโค้ด เป็นรูปคุณแม่นั่งพับเพียบนะครับนี่ ทุกเหรียญนะครับจะมีตอกโค้ด นะฮะ อืม เป็นโค้ดรูปคุณแม่นั่งพับเพียบ นี่ถือว่าชัดเจนเลยนะครับมี ใบหน้ามีดวงตา โค้ดก็เป็นโค้ดตอกนะครับไม่ใช่โค้ดเลเซอร์นะครับ สองสองหกหก ถือว่าสวยงามนะครับเนี่ยเหรียญ เข้มขลังนะครับสีทองแดงรมดำ ก็ สวยงามมาก ถ้าเหรียญจริงนี่จะดูโห สวยสวย นี่ก็จะซีลไว้ติดอย่างดีเลยครับนี่ นะแบบสุญญากาศ ชัดเจนนะครับคม ชัดมากเลย เห็นไหมครับ ก็จะมีเส้นนะครับเส้นสายฝนวิ่งวิ่งลงมานะครับเส้นสายฝน ทุกเหรียญ โอเคครับก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับว่าใครสนใจนะครับ ก็ คอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ไลน์ไป จะมีทั้งพุทโธคังนะครับเหรียญรุ่นแรกเลย พุทโธคัง นี่ เนื้อทองแดงรมดำ อ่าเหรียญนี้ก็จะเป็นโค้ดเลเซอร์นะเป็นโค้ดเลเซอร์แต่ก็แปลกนะสร้างแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญแต่ใช้เลเซอร์ยิง แต่นี่ สี่พัน สี่ร้อย เหรียญนะครับแต่ใช้เป็นการตอก อืม นะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้นะครับผมก็จะไว้แบบซีนเดิมแล้วก็ไปลุ้นเลขเอาว่าจะได้เลขอะไร อืมก็อยากลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าเป็นเลขอะไร โอเคครับเป็นเนื้อกระไหล กระไหลทองครับ ก็ขอจบแค่นี้ครับสวัสดี